ถังแก๊สคืนมา ผมมาเลื่อนกล้องดูอีก เห็นว่าข้าวสารหายผมก็เลยไปแจ้งความรอบสอง
เขาบอกว่าคนร้ายมาขโมยของบ่อยมากตำรวจบอกจับไม่ได้เพราะเขาบ้าสติไม่ดีนี่คือช่องโหว่กฎหมายไทยหรือเปล่านะคะไปดูความเดือดร้อนกันหน่อยนี่จับภาพได้วงจรปิดนะคะหมู่สิบเอ็ดที่บุ่งน้ำเต้าหล่มสักเพชรบูรณ์คนเดิมละค่ะ
อืม
นี่เข้าไปหยิบข้าวสารสองถุงขึ้นมอเตอร์ไซค์หน้าตาเฉย แล้วมักจะมาร้านเดิม ก่อนหน้านี้ขโมยถังแก๊สปิกนิกนะคะ เจ้าของร้านบอกโอ๊ยอีกแล้ว ติดวงจรปิดเอ่ยอะไรเอ่ยจับภาพได้ทั้งหมดแหละแต่ตำรวจจับเขาไม่ได้นะจ๊ะเคยแจ้งความสภ.หล่มสักแล้วผ่านไปหลายวันตำรวจบอกยังจับไม่ได้ ก็กลัวว่าชายคนนี้จะไปก่อเหตุซ้ำหรือเปล่าแล้วก็สร้างความเดือดร้อนนะคะ เจ้าของร้านค้าอย่างพี่รณฤทธิ์ต้นยศค่ะอายุสามสิบสี่บอกสิบมิถุนายนเปิดร้านขายของตอนบ่ายเห็นคนขี่รถวนเวียนไปหน้าร้านและเข้าไปหยิบแก๊สปิกนิกค่ะ ก็ไม่รู้หรอก เออซึ่งบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามตะโกนบอกเฮ้ยตาหมอนี่มาหยิบถังแก๊สไปแล้วเนี่ย เขาก็เลยรู้ตัวว่าเอ้ามาหยิบไปเฉยเลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามนะคะกระทั่งรู้ว่าคนนั้นชื่อคิมหันแจ้งตำรวจทันทีที่สภ.หล่มสัก ตำรวจบอกว่าอืมไม่ต้องมาแจ้งความหรอกคนนี้บ้าเอาแล้วยังไงอะ ก็เลยหันไปพึ่งพาผู้ใหญ่บ้านค่ะ ให้พาไปบ้านคิมหันอยากได้ถังแก๊สคืนค่ะ
อืม
แล้วพอเปิดวงจรปิดย้อนดูอีกทีเอ้าคนเดิมเลยเคยขโมยของในร้านบ่อยมาก ลองฟังดูค่ะ
ชื่อคิมหัน
อ่า
เป็นคนสติไม่ค่อยดี
อืม ครับ
ผมก็ไปแจ้งความตำรวจบอก ไม่ต้องแจ้งว่ามันเป็นบ้า
อ่า
ผมก็เลยโอ้ งั้นผมก็ขอถังแก๊สคืน
อ่าครับ
ผมก็เลยไปบ้านผู้ใหญ่บ้านที่หมู่สิบเอ็ด
บ้านเขานะ
ครับตรงขวางให้เขามาพาไปเอาถังแก๊ส
ครับ
พอได้ถังแก๊สคืนมา ผมมาเลื่อนกล้องดูอีก เห็นว่าข้าวสารหายผมก็เลยไปแจ้งความรอบสอง
หายไปกี่กระสอบนะ
สองถังครับ
อ๋อสองถัง
สองถังตอนแรกลักเข้าไปแล้วเขาไปถามขายให้ร้านค้าเลยที่เลยไปนะครับ
อ๋อครับ
แต่เขาไม่ได้ซื้อเขาโทรมาบอกว่า ใช่ข่าวข้าวร้านผมไหม
อ่า
ที่เขียนราคาไว้สามร้อยสามสิบผมที่เขียนประกาศเคมีไว้
อ๋อเป็นเป็นที่รู้กันว่านี่คือคือข้าวร้านเรา
ก่อนใช่ไหม เออ ครับ ครับ
เขาก็เลยกลับไปที่สภ.หล่มสักอีกรอบเพื่อให้จัดการกับคิมหันนะคะตำรวจก็ไม่จับคิมหันค่ะยังไงก็ตามเรื่องนี้เราอยากให้สภ.หล่มสักชี้แจงนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยก็น่าจะเป็นที่พึ่งให้กับชาวบ้านหรือเปล่าเพราะว่าคิมหันก่อเหตุบ่อยประเด็นสำคัญคือของหายไม่ว่าจะถังแก๊สหรือว่าข้าวสารก็ตามอ่ะคิมหันอยู่บ้านแล้วใครดูแลคิมหัน
อืม อืม
ครอบครัวหรือเปล่ามีพ่อมีแม่ไหมนะคะคนนั้นจะต้องเป็นคนจ่ายตังค์นะคะให้กับร้านค้านะคะ
อืม
อืม
มันมีความเสียหายเกิดขึ้นนะเนาะ
ใช่
คนทำมาค้าขายด้วยนะคะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม